เบอร์
ก๊อฟถ้ามึงอย่างเงี้ยมันเยอะ
แปดสิบแปดนะครับสิบแปดออก
ไอ้เหี้ยถ้าผู้ชมคนนั่งตีสูวีอยู่ไอ้สัตว์
กลับ มาให้นี่ นี่
กองมากองมา
ตัวเก๋าของนี่นะครับ
มึงระแวงเหี้ยหยิบเหล้าไอ้สัตว์ระแวง
อะไรนะ
ตีสูวีแม่งยืน อะไร
โมฮัมเหม็ดอาลี เออ ตัวยืนสำคัญเลยเซนเตอร์นะวันนี้รับหน้าที่
เฮ้ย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  จานจานออกแล้ว
ไม่สวยนะครับไม่ออกนะครับ
เฮ้ยไม่ทันแล้วตามเมาวะไอ้เหี้ยเอาไอ้เหี้ยแดกเบียร์อยู่
เล่นนะครับไม่ เสียงนกหวีดเบอร์สิบเจ็ดออกไปเบอร์สิบแปดสิบแปดออกโยนไปเลยครับติดผู้เล่นของลิซึม
บุหรี่ดิ อะไรเอ้
ลิ
กองกลางไอ้สัตว์เก็บเงียบ
กำนันอิทธิพล ได้ลูกโยไปให้โมฮัมหมัด
เฮ้ยแตกแตกอยู่วิ่งมากเว้ยเป็นลมด้วยแตกพอต่อพอต่อไม่ต้องสูงต่อ
อาลีนี่ หลอกเขาหน่อยนี่
ไม่ต้องสูงมากต่อ
ให้รู้จักชาวบ้าน ดิฉันอะไรเพราะว่าดิฉันเดินทางมาจากประเทศนอก
หนึ่งน้ำหนึ่งน้ำไอ้เหี้ยหนึ่งน้ำเว้ยเฮ้ย
อาออกมาเบอร์สิบเจ็ดครับ เบอร์สิบเจ็ด
เนี่ย
มองแล้วครับออกไปโมฮัมหมัดอาลีเอา วันนี้รับหน้าที่
ทีมเราดูดีที่ตรงไหนวะ
ป้องกันประตู ติดว่าไง ฟังเองกระโดดรับไว้ได้นะครับออกลิซึมประตูลิซึมเตะเข้ามา ถึงหน้าประตูเลยนะครับแต่เพื่อนของลิซึมแตะแล้วหวังจะให้เข้าประตูแต่ไม่ได้ครับลูกออกด้านหลังไป
กองก่อนว่าเข้าแล้วเฮ้ยกองก่อนว่าเข้าแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวครับ ฟังเสียงสัญญาณนกหวีดนะครับ อย่าไปตัดสินด้วยตัวเองนะครับว่าออกแล้ว ฟังเสียงนกหวีดอย่างเดียวนะครับมัวแต่
อะไรชี้นิ้วชี้นิ้วไอ้เหี้ย
เราตัดสินเองเราไม่รู้หรอกครับ ประตูของกำนันอิทธิพล โยนข้ามมาเลยครับ หมายเบอร์สิบ ติดลิซึมลิซึม กำนันอิทธิพล ทำออกโดยเบอร์เก้าแล้วลิซึมจะได้ทุ่ม ลิซึมทุ่มมาแล้ว
คนเดียวเลย
ไอ้เบอร์สี่เบอร์สี่อย่าให้เบอร์ยี่สิบติดกำนันอิทธิพล โมฮัมหมัดอาลีของกำนันอิทธิพลออกมาเบาๆสิบเจ็ด สิบเจ็ดออกไปโมฮัมหมัดอาลี โมฮัมหมัดอาลีลูกลงไว้มองก่อนเนิน อย่าสายโยนยาวหรือต่อบอลดีนะครับกำนันอิทธิพล เบอร์สิบเจ็ด
เต็มแม็กขนาดนั้น
ออกไหมออกไปโมฮัมหมัดอาลีไปอีกครั้งหนึ่ง นะครับออกไปเบอร์สามของกำนันอิทธิพลกำนันอิทธิพลออกเบอร์สิบเจ็ดเลยนะครับหวังย้ายสิบเจ็ดทำทางกันไป ออกไปยังไม่ออกครับ เป็นลูกออกครับ เป็นลูกแต่มุมตรงของกำนันอิทธิพลนะครับ แต่โดยเบอร์ แต่ช่วยก็บัง ขับอาคารช่วยโยนทิ้งให้ทีนะ เบอร์สิบสองของกำนันอิทธิพลนะ ที่แค่ไปต้องอ่านไปแล้ว
คนจนไอ้เหี้ย
มองไม่เห็น
ไม่มีเงินเดือนไอ้สัตว์ดูเยอะมากมาย
โยนไม่ถูกใครนะครับ
มาเลยเฮ้ยมาเลยเฮ้ยมาเลยเฮ้ย
ลิซึมจะได้ทุ่ม ลิซึมนี่อยู่ผายพอดีนะ
เอามาก่อนเลยเอามาก่อน
โอ้เล
ลิซึมออกมาครับ
เอาเอายัง
กองมาดิ
ระหว่างสีชมพูกับ
สองสาม
โบรามาเชีย
น้ำเงินครับ
โบรามาเชีย Lizm เอฟซี
ยังมี ต่อบอลกันอยู่
โบรามาเชีย Lizm เอฟซี
ลิซึม ของกำนันที่บอลออกด้านหลังครับ ลิซึมจะเลี้ยวตัดไปขึ้นมา เอาลูกนี้
น้ำก่อนน้ำก่อน
หมดละ
ลิซึมประตู
หมดละ
ถอยหลังเอาไว้โยนมาเลยครับหน้าประตูหวังใจไปทำประตูกันหน้าประตูแล้วแต่ลูกมันแรงเหลือเกินนี่น้องเลย
โอ้ยหน้าตาไปเกาะ
มันออกไปซะแล้ว แล้ววันนี้ไม่มีสปอนเซอร์ให้
โอ้ยวันนี้เสียงผู้หญิง
ค่าลูกค่าอะไรเหรอ แต่ว่าให้สิบบาทเปล่า
นัดหายไปไหนนัดนัดหายไปไหนนัดอ่ะ
คุณกุศลินไปไหนซะล่ะลูกละผ้าลอย
hardcore กูเยเดอร์
ห่มผ้าหนาวไปแล้วเที่ยวที่แล้ว
ไอ้แม็กอย่าทำบ่อยเลยทีหลังอ่ะ
พวกแหม่มันรู้กันนี่หว่า
กูข่าวฮูลิแกนเลยเนี่ย
กำนันที่บน เบอร์สามออกไปให้เลยนะครับ กำนันที่บนได้ลูกโดยเบอร์เก้า เบอร์เก้าของกำนันที่บนมองออกไปเบอร์สาม เบอร์สามเขียโมฮัมหมัดอาลีอาลีหาครับตัวยืนเซนเตอร์วันนี้
เฮียต่อยมวยมาวะไอ้สัตว์
ทำหน้าที่ครับโยน ปึ้งลงไปครับประตูลงมา
ไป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 
เป็นลูกฟาวก่อนแล้ว
เฮ้ยจาน
เฮ้ย
เฮ้ย
กำนันอิทธิพลฟาว Lizm อ๋อ Lizm ฟาวครับ ครับไม่ถูกตำแหน่งครับหยิบมาตั้งใหม่
ไม่ไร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 
ตาเขาเป้าแหละ
กำนันอิทธิพล ตั้งลูกแล้วบรรจงเหลือเกิน
เฮ้ยมันต้องมีกดดันหน่อยบอลไม่โดนอ่ะเฮียคิดมาก
มันจะเข้าไว้เนี่ย อาศัยความมืดบวกกับบอลนิดๆดำๆเอาเข้าได้เหมือนกัน
จริงนะแม่งมืดจริงๆเลยเว้ยไม่เห็นเลยเว้ย เป็นเมื่อวานยังไม่เห็นบอลเลยเฮียอุ้ยซ้อมอ่ะ
ยิงนั้นโอ้โหมันไปไหนซะแล้วไอ้ทิศทีละดอก
กลับบ้านไปชักว่าวก่อนไป เฮีย
แม่ กำนันอิทธิพลนี่กำลังดีเหลือเกิน
อะ
ไม่เหมือนแมตช์แรกเลย อิทธิพลเล่นขึ้นมาใช้ตัวบังมงไว้ก่อนแต่มง
ว่าเดี๋ยวมาค้ำหน้ากันแล้วเหรอ
เฮียทูมันเป็นไหนเฮีย
ติดกำนันอิทธิพล กำนันอิทธิพลหลอกไป ไอ้โมฮัมหมัดอาลีโมฮัมหมัดอาลี
เฮีย
โยนมาแบบนี้
ฟัง
จะให้
เพชรประเสริฐ
ติดลิซึมลิซึมออกมาทางเบอร์สี่
ต่อพงต่อพง
เบอร์สี่ของลิซึม เบอร์เจ็ดของลิซึมไม่
โจ
โจกาเล่นหน่อยโจ
ผ่านนะไม่ผ่านเบอร์สิบสองของกำนันอิทธิพล ออกไปให้นู่นเลยครับ จะออกไปยังไม่ออกพาไปแล้วไอ้ทีละดอก
เข้าเลยโจ
ช้าไม่ได้ครับบอลเร็ว
โจถึงดิโจ
เบอร์สิบสองจับไม่ได้ฮะ
โจไม่ถึงเลยอะ
ไม่กล้า
โจมันไม่
ไอ้ทิศช้าไม่ได้อยู่มัวขึงอยู่ไม่ได้
มันไม่เข้าเลย
ถ้าจะอยู่เชียงใหม่ต้องไปเป็นพ่อเลี้ยงอยู่แถวนู้น
เรื่อยเรื่อยยังบอลยังนั่นอยู่
แม่มันไม่กล้าเล่น จริงมันกล้าเล่นเมื่อกี้มันก็ไปได้เฮีย
ลิซึมแล้วยิงมาครับ
เกมกลัวเสีย
ซึมโยนมาให้เบอร์สิบเก้าเบอร์สิบเก้าทันไหมยังทันอยู่ซึ่งมีกำนันอิทธิพล การไว้มาให้โมฮัมหมัดอาลีโมฮัมหมัดอาลีออกมาเลยครับมาวันนี้โมฮัมหมัดอาลีอ้าว ไง
แจ็ค
ลูกมันดำนะคุณบอก
แจ็ค เพิ่งห้าทีเองใช่ไหม
มองไม่รู้นะ โมฮัมหมัดอาลีที่ยืนรับหน้าที่ช่วยผู้รักษาประตู ตัวเซนเตอร์ตัวสต็อปอย่างดี
ต่อต่อ
ลิซึมทุ่มมาติดผู้เล่นอิทธิพลเบอร์สิบสองมองแล้วครับยังล็อกอยู่ จะมา
เออจานโอ้
เป็นลูกเข้าด้านหลังครับไม่เป็นไรครับเพื่อนกัน
ไอบีขาอ่อนนี่หว่าเพิ่งจี้มาเฮีย
นะครับน้ำใจนักกีฬานักกีฬาจะรู้เขา เพราะว่า
เลยข้ามกู
ฟาวหรืออะไรเดียนะครับเพราะว่า ออกไปมันจะออกไหมยังไม่ออกจนได้ ลูกอยู่ในแดนของลิซึมลิซึมทุ่มมา ทุ่มไปเบอร์สามสิบสามสิบยังทิ้งลูกอยู่ออกมา ลิซึม ออกแล้วเป็นลูกออกกำนันอิทธิพลที่ได้ทุ่ม ก็ตอนนี้ยังไม่เป็นไรนะครับผัดกันลุกผัดกันรับความมันยังอยู่ในสนามอยู่
เฮ้ยเฮ้ยมึงบอกว่าจะวิ่งมาก เป็นลมไอ้สัตว์
แต่ความสะใจนี่มันอยู่ข้างนอก คนดูมันสะใจเหลือเกินเขาว่า โมบายลิโยนติดผู้เล่นของ Lizm-ยังได้กับกำนันอิทธิพลยังได้อยู่
เฮ้ยตามเลยดิเฮ้ย
หลอก หลอกยังไงยังไม่ทำนะ ยังไงยังอดทนอดเสียสกู
ไปเลยเว้ย
ไป
ยังยังไม่ได้ผมพลาดไม่ได้กำนันอิทธิพลผมเป็น
ไม่มีคนช่วยกลางว่ะ กลางเชื่อมกลาง
กำนันอิทธิพลยังได้อยู่เบอร์สิบเจ็ดเบอร์สิบเจ็ดครับเบอร์หกของกำนันอิทธิพลออกมามาไว้เบอร์สิบแปดสิบแปดล็อก มองยังไง ผ่านไหมไม่ผ่านนะครับไม่ผ่าน Lizm-Lizm เบอร์เจ็ดออกไป เบอร์สี่เบอร์สี่ออกไปนู่นแล้วนะครับยังมีบ้านเบอร์สิบห้าของ Lizm มองแล้วครับลำเลียงลูกมาช้าๆนะครับ ไอ้เรามันคนต่อบอลงัน
ไม่มีคนขึ้นเว้ย
ของเขาเล่นเร็วไม่ได้ยังไงยังได้อยู่ กำนันอิทธิพล เบอร์เจ็ดของ Lizm
จาน
ไม่ถึง เป็นลูกฟรีคิกแล้ว
โจกล้าเล่นหน่อยน้องกล้าเล่นหน่อยน้อง
เอออาจารย์ยังในสนามนะครับขอให้
ดีแล้วโจเอาใหม่โจ
ฟังกรรมการนะครับเพราะว่ากรรมการมีสิทธิ์นะครับที่จะให้ใบเหลืองใบแดงได้ถ้าไม่รับไม่รับการตัดสินของกรรมการ
ไปนั่งตรงนี้ดีกว่าไป หลังแม่งไม่เห็นที่จริงแม่งบังหมด
นะครับ
เบค เบคในเข้ากรอบเลยเบค
ลิซึม เบอร์สิบห้าจะ
เฮ้ยร้องดิสัตว์
เป็นผู้เตะฟรีคิกครับ
โกโกโกเนี่ย
อยู่ในแดนของ กำนันอิทธิพล
ถามว่าดิใครร้องตามไป
เขี่ยเบาๆไปเรื่อย
ไปไปสัตว์
เจตนาดีครับแต่ลูกมันวิ่งไปนิดเบอร์สิบสามนะครับเบอร์สิบห้าเขี่ยให้
ไม่มีเสียงขอหนึ่งเสียงตบมือก็ยังดี
ผู้ รักษาประตูนะครับ
ไปนั่งคนเดียวเลย
ในโน้ตหรือเปล่าวะ ไม่ใช่อ่ะ
เครียดเครียดเครียด
อ๋อในโน้ตนะครับ คุณบอล
ไอ้ท็อป หาเริ่มเช็คไอ้สัตว์ตัวนี้
ของ ผู้รักษาประตูของกำนันอิทธิพลข้ามฝั่งอ้าว ยังติดอยู่ครับ
เฮ้ย ออย นี่นะผู้จัดการหรือเด็กเก็บบอลวะ
วันนี้ Lizm ก็ตั้งใจครับเต็มที่ครับ เดิมพันรออยู่อ่าต้องสองหมื่นบาทไม่เอาก็ไม่ได้แล้ว
ไอ้ที มึงบอกเด็กกับบอลไอ้เสื้อน้ำเงินอ่ะบอกทำงานด้วย
ทุ่มมาเลยกำนันอิทธิพล
แม่งตัวนะไอ้นั่นอ่ะไอ้เสื้อน้ำเงิน
กำนันอิทธิพล ออกเบอร์สิบสองยังล็อกอยู่ออกไปไปให้เบอร์สิบเบอร์หกเบอร์หกออกให้โมฮัมหมัดอาลีออก ยังล็อกลูกยิงโยนยาวติดนะครับ เบอร์สิบสองของกำนันอิทธิพลแย่งอยู่กับพี่ตุ้ม ยังแย่งอยู่ได้อยู่นะครับ เบอร์สิบสองได้อยู่ เบอร์สิบสองเบอร์สิบสองได้อยู่นะ เลี้ยงอยู่ยังได้อยู่ครับเป็นลูกออกครับ กำนันอิทธิพลจะได้ทุ่ม บางกันเสียเคี้ยวไม้เคี้ยวอะไรเก่งก็ตัวแข็งทั้งหมดนะครับกำนันอิทธิพล
อืมแม่งกูอยากลงมาเล่นเอง
เอา เหี้ย
พอพอ
จะไปน้ำนี้หรือเปล่าเพราะว่า <laughs> สลาวุธหายไปแล้วนี่น่ากลัวไปอยู่ตรงนู้นแล้ว ยังไงกำนันอิทธิพล ยังไม่ได้ประตูยังล็อกกันมาติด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 ออกมาเลยครับว่าไงเบอร์ทัน
ไปเว้ยโจเว้ยเฮ้
ทันอยู่แล้วเบอร์เจ็ดของ Lizm
ยคิวเว้ย
โอ้ย
เป็นลูก
เฮ้ยต้องแจกแล้วต้องแจกแล้วแจกแล้วเฮ้ยแจกใบเหลืองแล้วเฮ้ย
ไม่เหลืองเหรอ เตะขาเนี่ย
จากตรงนี้แล้ว
โอ้ยดูน้องเฮ้ยดูน้องเฮ้ย
ก็เป็นการขอโทษนะครับก็เป็นน้ำใจนักกีฬาครับ
ไม่เหลืองเหรอโอ้
เป็นลูกฟรีคิกก่อนแล้วนะครับ
เบาหน่อยเบาหน่อยรู้จักกันครับ
ช่วยดูเพื่อนด้วย ไม่เป็นไรขอกินกันมากกว่านี้ เพราะว่าอาจีนิดๆหน่อยๆนะ ยิงเลยครับ เขาเล่นแล้วนะครับ
กรรมการแม่ง
กำนันอิทธิพลเบอร์สิบสองออกเนี่ยติด
มันต้องเป่า
จานแม่ง
ดูแล้ว
Lizm ดิส
มึงเตะไปก่อน
เบอร์สิบสองได้ไหมมาให้โมฮัมหมัดอาลี โมฮัมหมัดอาลีออกมาแล้วครับเบอร์สิบเจ็ดของกำนันอิทธิพล
การไม่มีเรื่องแม่ง
ลูกอยู่ในแดนของกำนันอิทธิพลนะครับ
การแม่งไม่ดี
ไปให้โมฮัมหมัดอาลีนะครับ
อาจารย์ยังเมาอยู่เลย
โมฮัมหมัดอาลีลำเลียงลูกขึ้นมามองแล้วยังไม่ให้ใครทั้งนั้นเนี่ย
การเก็บบอลไม่ได้
ของบอลไว้ก่อนอยากไม่มาแย่งกัน
ถ้าเรารับอ่ะ มันเซตถ่ายอ่ะทำให้การมันยืดออกไปเยอะ
เบอร์สิบสองของกำนันอิทธิพลจ้าครับนะครับโดน
เอ๊ะบอล
Lizm ตัดไม่ได้แต่ติดกำนันอิทธิพลในโมฮัมหมัดอาลีโมฮัมหมัดอาลีแข็งแกร่งความแข็งแกร่งนี่โมฮัมหมัดอาลีนี่ใช้ได้ครับ
ก่อนต่อยมาก่อนไอ้เหี้ย
วันนี้ยืนนะครับ
เออต่อยมาก่อน
ธรรมดาจะเป็นผู้สังหารออกไปนะครับเบอร์สิบเจ็ด
แล้วดูชื่อมันดิชื่อมาลีสัตว์
ได้ลูก
โจเข้าเลยโจ
ไหลขึ้นมายิงนะครับแต่ก็เป็นลูกตกตัวกำนันอิทธิพลออก
ปล่อยให้เขาเล่นบอลก่อนฮะ
เอ่อ Lizm ออกนะครับ กำนันอิทธิพลจะได้ทุ่ม
แม่งบังกูหมด
เฮ้ยมันต้องเล่นจังหวะ
ทุ่มโดยเบอร์สิบเจ็ด
เฮ้ย
บอลแรกโจอ่ะ
ว่างยาวไปเลย
ไอ้สองตัวทรราชอ่ะบังกูหมดเลย
ให้มันออกฝั่งนู้นดูทีนะว่ามันจะเป็นยังไงนี่นะกูว่าแล้ว
จอดอะไร มึงหลบตากล้องไหนเอ
เออ้ยังบอกบังกล้องเนี่ย
ย
วันนี้กูอยากเห็นอากูแพ้ไอ้สัส
ลิซึม
อยากใครนะ
Lizm เบอร์สิบ
อางแพ้
สามออกมาโยนข้ามไปเลยนะครับ
อางอยู่ที่ไหนวะ
เนี่ยทีมอา
มาไม่หลุดโมฮัมหมัดอาลีนะครับ
ที่ไหน
โอ้ยไง
เหรอ
ยืนเซนเตอร์ ยืนเซนเตอร์อย่าง ไอ้โชคดีน้อง แล้วไว้เจอกันข้างหน้า <laughs> โอ้โห ไม่ถึงมันจะเป็นอย่างนี้แต่มันก็สวย <laughs> โชคดี อ่า ก็
เอาชัวร์ๆเฮ้ยเอาลูกเดียวชัวร์ๆหน่อยเฮ้ย
เป็นนิดๆหน่อยๆนะ
เอาชัวร์ๆหน่อยเฮ้ย
เป็นลูก เป็นลูกทุ่ม
ดีเข้าเสาเลยดิ ดิ
น้องคาโล่กับน้องโจ้เขา เตะมุมของ Lizm นะ Lizm เตะมุมขึ้นมา โยนแล้วปั่นประตูตอกมาโอ้ย
เอ๊ะ
สกัดออกครับรอเพื่อนก่อนครับ โอ้ ให้เบอร์สิบสองมาอย่างนะครับออกมาแล้วครับ
อะไรครับ
เบอร์เก้า
อะไร
ออกมามาเบอร์สิบเจ็ด
เขาเรียก
หลังมาออกไปโมบาตลี
เขาเจ็บเขาเรียกเขาบอกเดี๋ยวมีปัญหา
โมบาลี ซ้ายขนองถึก ทีนี้ลำบากแล้ว Lizm
ยาก
ไม่ไรเฮ้ยไม่ไรเฮ้ย
ยังส่งผิดพลาดอีกแล้ว Lizm นะครับ ออกมาให้เบอร์สิบเจ็ดเบอร์สิบเจ็ดของ กำนันอิทธิพล มองแล้วข้ามไปเลยนะครับเห็นเบอร์เก้ารออยู่แล้วครับ ส่งมาติด Lizm Lizm เบอร์ออกมาเบอร์ยี่สิบเอ็ดติดกำนันอิทธิพลโมมาตลีออกมาใหม่ หมายเบอร์หกเนี่ยพระเจ้าจะนอนนี่ฮะมาตะโกนดัง
หลังแม่งยืนแน่นว่ะ
ไม่ไม่บอลบอลเราบอลเรา
อย่างนี้ แหมมันแข่งบอลประเภทไหนว่าเวลานี้
บอลเราเล่นอย่างเงี้ยสองแมตช์ชนะสองแมตช์แล้ว
สามเณรภาคฤดูร้อนก็จะนอน
เราต้องโดนก่อนไอ้เหี้ย
จะสวดมนต์ก็ไม่เป็นอันได้สวด
เฮ้ยมันเล่นดีนะมึง
สลาวุธ
มันก็ไม่ดีหรอกไอ้เหี้ยมันก็พอกัน
มึงหาเวลาดีกว่านี้หน่อยนะ
แต่พูดถึงอะตัวเราทีมทีมเล่นลีกเยอะเยอะกว่ามัน
นี่สลาวุธมันเห็นกับนักกีฬาที่มา
เนี่ยไอ้โทษ
ตะวันไม่ได้นะแต่มันไม่ได้เห็นกับพระกับเนรเนาะ
ที่เราดิตัวสองตัวแล้ว
เหรอ
ว่าพระเจ้าเขาจะนอนเนี่ยสลาวุธเอ้ย
มันบอลเดินสาย
ผมมั่นใจพี่
เหรอ
พวกแจ็คพวกอะไรเงี้ย
ไม่พี่แต่ว่า
เตะลอย
วันนี้ท่านผู้ชมเยอะนะ
ไก่วัดหนัก
ขอบขอบสนามนี่ถ้านับไปนับมาก็ประมาณสองพัน ถ้านับรอบเดียวก็สี่สาห้าสิบได้
มาเล่นบอล เล่นมากับเรา
นะ ก็ยังผ่านกันลุกผ่านกันแล้วพระคู่นี้นะครับ กำนันอิทธิพล
จานออกแล้วจาน
ลูกออกครับ
เนี่ย
Lizm จะได้ทุ่ม ทุ่มโดยเบอร์
ไม่เป็นไรเห่าได้
เจ็ดของ Lizm ทุ่มไปเบอร์สามสิบติดกำนันอิทธิพล
ทีมเราเห่าได้ ไปไว้ต่อไว้
ยังไง
เออ
นะครับก็เป็นลูกได้เปรียบครับ รู้ว่าฟาวอยู่แต่ได้เปรียบนะครับถ้าเป่าลงไปอาจจะเสียท่าได้
เนี่ยสุดยอดแล้วเฮียถ้าหลุดมานะมึงเอ้ย
ที่ ที่นี่เล่นดี
ใคร
กำนันอิทธิพลออกไปเบอร์สิบสองเบอร์สิบสอง
เล่นดี
ออกมาโยนไปเบอร์เก้าเลยนะครับเบอร์เก้า เบอร์หก
เล่นดี
ไม่ทันนะครับเป็นลูกออกครับ Lizm จะได้ทุ่ม
ลูกเกมโอเคแล้วอย่างเงี้ย
ไอเกมมันไอ
คือลูก
Lizm
เกมอยู่ไหนวะ
เกมข้างหน้าตัวเดียว
ทุ่ม ทุ่มมาแล้ว
ไอเกมอยู่ตรงไหนเนี่ย
ออกมาเบอร์ยี่สิบยี่สิบเคลียร์เบาๆเป็นยังไงมี Lizm อยู่เบอร์เจ็ดของ Lizm
บอลอ่ะตอนนี้มัน
ยัง เล่นอยู่ในแดนของตัวเอง Lizm มองแล้วครับมองเพื่อนออกมา อยู่ในแดนของ
ใช่พี่
กำนันอิทธิพลเดี๋ยวเบาเบอร์สามสิบเบอร์สามสิบว่าไง
เยี่ยมเว้ย
ยังไงยังไม่ทำนะครับ
ได้โจ
ออกมา ทางด้านเบอร์
เออ
กำนันอิทธิพลออกครับ Lizm จะได้ทุ่มโดยเบอร์เจ็ดของ
เลซึม
Lizm นะครับ
เลซึมท้องไหนวะ
เลซึม เลซึม เลซึม
เออนี่
เลซึม
ช่วยหน่อยสิ
เลซึม
น่า ยังผิดประจำได้ฮะ
โอ้จานจาน
ยกขาสูงไง
โอ้โหสองสองครั้งอาจารย์
ลูกฟรีคิกครับของ ลิซึมนะ
ช้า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 แบ็คช้าแบ็ค
ลิซึมจะได้ฟรีคิกครับในแดนของกำนันอิทธิพล
แบ็คเอาชัวร์แบ็คช้าช้าแบ็คไม่ต้องรีบแบ็ค
เบอร์เจ็ดและเบอร์สิบห้ามองแล้วครับ
เอาชัวร์เอาชัวร์เอาชัวร์
นะครับก็ยัง นะครับ
แบ็คลูกเลือดอะแบ็คสนามไม่ดีแบ็ค
เอาชัวร์ไม่ต้องรีบไม่ต้องรีบ เดี๋ยวเก็บเวลาไปด้วย
เบอร์สิบห้าอยู่คนเดียวครับตอนนี้
go go
จะเป็นผู้เตะ
go go
เกี่ยวเบาๆเลยนะครับแต่มองดูแล้วไม่มีใคร
go
ดูต่อศูนย์ครึ่งเวลาแรก
เลซัม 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 พวกเรามาเชียร์พวกเรามาเชียร์พวกเรามาเชียร์เลซัมเบเฟ่
เนี่ยครับ สไตล์การเล่น
พวกเรามาเชียร์เลซัมเบเฟ่
สไตล์ลูกที่แล้ว
พวกเรามาเชียร์เลซัมเบเฟ่
และมีลูกเกิดการออกที่ดีครับ
ไม่พอสวยเลยลูกนี้
กำนันอิทธิพล
โจแม่งจ่ายเข้าไปสวยเลย
ไม่เป็นไรครับ
ใครยิงวะ
เล่นกันใหม่
โจจ่ายไอ้เหี้ยเอ้ย
โมมัด
กูไม่รู้ใครยิง
เฮ้ยกูดีใจแทนมึงที่ทีมอาร์มึงจะแพ้
กูไม่รู้
เล่นเหมือนเดิมไว้เล่นเหมือนเดิมไว้เล่นเหมือนเดิมไว้
กูดีใจมากกูอยากให้
มองแล้ว
ว่าแพ้ชิบหายเลย
โยนติดผู้เล่นของลิซึม
เอ้ย
เบอร์สามสิบออกไปแล้วครับ
ใครยิงวะเมื่อกี้นะมองไม่ทัน
ไม่รู้กูไม่ได้ดู
เบอร์
กูไม่รู้กูรู้โจจ่ายอ่ะ
เบอร์สามสิบจะ
กูไม่ได้ดู
กูดีใจแล้ว
ลูกอยู่
เฮ้ยโจไม่เข้าใจไว้ไอ้สัตว์
โยนติดกำนันอิทธิพล ลูก มาถึงโมฮัมหมัดอาลีครับอยู่แดนอีกกำ
เฮ้ย
กำนันอิทธิพล
เบอร์เจ็ดนี่เด็กในเครือแอร์เลยเนี่ย
เบอร์สิบเจ็ดออกครับเบอร์สิบแปดเบอร์สิบแปดหลบไปนิดนึงให้โมฮัมหมัด อาลี
โจหลังโจ
มองแล้วครับหวังจะเล่นลูกโยนไกลเลยวันนี้ครับ
โอ้ย
ถึงนิดนึงนิดนึง
ไปเว้ย
ยังมาถึงโมฮัมหมัดอาลีบากออกไปทางด้านเบอร์สิบเจ็ดเบอร์สิบเจ็ดเปลี่ยนที่ของตนแล้วครับหมายเบอร์สิบสอง เบอร์สิบสอง
ที่เด็ดตัวไหนวะ
เรารับประตูเอา
เบอร์สิบสองยิง
เรารับประตูเอา
ยิงนะครับโอ้โห
เออ
ติดนะครับติดผู้รักษาประตูครับ ลูกยังไม่เอากำนันอิทธิพลยังได้ลูกอยู่
เอ้ย
เยี่ยมเยี่ยมไปเว้ยแบงค์ ไปเว้ย เออ
เบอร์ยี่สิบตัดมาได้ครับออกไปทางด้านเบอร์สิบห้า
ต่อมาต่อต่อมาต่อ
เบอร์สิบห้าของลิซึมมองแล้วครับลิซึมดูขวา
ไปแล้วเอ อสุดยอด
มึงว่าวหน่อยก็ได้เฮีย
เดี๋ยวน้องไม่ไร
หนึ่งน้ำไปเยี่ยกูบอกให้หนึ่งน้
กำนันอิทธิพลเบอร์สิบแปดนะ ออกไปเบอร์สิบสอง เบอร์สิบสองกำนันอิทธิพลมองครับ ตัวเลี้ยงและคล่องได้ไวของกำนันอิทธิพลลูกกลับไปดีนะครับลูกเลยไปนะ
ระวังโดนหลัง
เบอร์เก้าออกเบอร์ยี่สิบเอ็ดลงกำนันอิทธิพล
โดนหลังน้องเขา
สลาวุธศักดิ์ เบอร์ เก้าออกครับเบอร์ยี่สิบเอ็ดลงแล้วนะครับความไวความเปรียวของกำนันอิทธิพล มึงมัวตับสกอร์บอร์ดอยู่นู่นเขาลงไปเล่นแล้วอ่ะ
ไม่เราเราเป่า ทีวีไงเฮีย เดี๋ยวเราออกทีวีเฮีย
โจ
นี่นี่ตากล้องเสร็จแล้วเดี๋ยววนไว้นะวนไว้นะวนวนหลังเลย
เออ กำนันอิทธิพล มองแล้วมองเพื่อนเบอร์สิบเจ็ดไปเบอร์สิบแปดเบอร์สิบแปดออกไปเบอร์สิบสองของกำนันอิทธิพลมองแล้ว ข้ามฝั่งไว้เบอร์สิบเจ็ดใหม่อีกครั้งหนึ่ง
ไม่มีเลยไม่มีเลย
ไอ้เบอร์สิบเจ็ดเบอร์ยี่สิบเอ็ดเพิ่งลงไปเมื่อสักครู่นี้ครับ ความไวครับเป็น
เฮ้ย
เฮ้ย
ลูกวาวแล้วครับ
โอ้จ่าแม่
เฮ้ยอะไรวะ
ลูกทีมที่สองกำนันอิทธิพลนะครับ
เฮ้ย
มันบ้าไอ้มันเมาไอ้เหี้ยจานเนี่ย
เห็นว่าเป็นลูกไม่ได้เปรียบครับ
มันมันเรื่องอะไรวะไม่เข้าใจวะพวกนี้เรื่องอะไรวะ เอาล็อกหลอกไอ้เหี้ย
สะพานมาข้าวเขาเปล่าวะ
แม็กแม็ก
นะ
ลากกรรมการมาเทือกสิ
มันพลิกกลับหลังแล้วมันล้มไอ้เหี้ยเออมัน
โอ้โหนี่ยันหาข้าวกล่อง
ล้มมันเอง
ปัญญาอ่อน
เขาจะอยากจะกิน
ไอ้เหี้ย
เหี้ย
จานตาลายเฮีย
อะไรเคยเอาข้าวมาเป็นหม้อ
โว้ย
ๆตอนนี้พาเอาข้าวกล่องมาให้กินนี่มันจะเสีย
เฮ้ยไม่เป็นไรหรอก
ปิงอย่าบังปิงอย่าบังปิง
คุณค่าแล้วล่ะ สปอนเซอร์ให้เกลื่อนเลยนั่นน่ะ
สองหนึ่งไม่เข้า ให้ลองห้าร้อย
กำนันอิทธิพลยิง
เฮ้ย
ยิงโอ้โห ออกไปนอกแล้ว เป็นลูกทุ่มของกำนันอิทธิพลนะ ลิซึมก็ช่วยเนี้ย หนาปึ๊กนะครับอย่างช้างเลยตาช้าง
เอาใหม่ก่อนดิ
โมบัตลีกระดกมงโอ้โห เข้าหน้าตาหักไป
โบบอกไม่มีเฮียอะไรเลยไม่มีน้ำ
นิดเดียวนะเบอร์สิบสองของกำนันอิทธิพล
โอ้เนี่ย โบบอกไม่มีเฮียอะไรเข้ามาขาย
นะครับ กำนันเอ่อลิซึมจะให้เตะขึ้นมาครับ
จานใส่แว่นเมา ใส่แว่นเมา
ด่าสองทีแม่
ใส่แว่นเมา
เลยมาแล้วนะเลยมาหลายนาทีแล้วนะ
ลิซึมเกี่ยวเอามานะครับ
จานจานเข้าจานออกจานนี่จานนี่จาน
โยนยาวมาเลยติดกำนันอิทธิพลบอกเอาเบาเบอร์สิบแปดเบอร์สิบแปดออกไปโมฮัมหมัดอาลี
จานเข้าไปสนามมาแล้ว
ผู้สินอยู่ไหนก็ได้
โมฮัมหมัดอาลีติดลิซึมนะลิซึม
อาจารย์ไม่เป่าเดี๋ยวผมเป่าเองนะ
สามต่อสองแล้วลิซึมว่าไง
ไปไปเว้ยไปเว้ยบอลไปเว้ยอาจารย์
ซึม ลูกมันแรง
บาดเยี่ยมบาดเยี่ยม
เล่นขึ้นมาแล้วกำนันอิทธิพลใจ เล่นแล้วโยนเข้ามาโมฮัมหมัดอาลี ลูกนี้ขึ้น กัดแล้วลูกออก
เตรียมน้ำดิสัตว์เดี๋ยวเขาออกมาแล้วไอ้พะโลง
กำนันอิทธิพลจะได้ทุ่มครับ
สัตว์ เขาจะเบรกแล้วแม่งไม่เตรียมน้ำ
ทุ่มปั๊บมองครับไม่ทันครับ ติดติดผู้เล่น
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวมึงเอาตังค์
เอากูได้ฟาวกูดีใจด้วย
ลูกแฮนด์บอลของกำนันอิทธิพลลิซึมจะได้เตะฟรีคิกขึ้นมาครับ
แดกไอ้สัตว์
เขี่ยไปเลยครับ ไปทางด้านเบอร์สิบห้า
มากเลยอ่ะ
เบอร์สิบออกมาเบอร์สิบติดกำนันอิทธิพล
เฮ้ ยไปเว้ย
กับทีนะครับไม่ได้จับแต่ติดผู้เล่นกำนันอิทธิพลนะครับ
โจเว้ย เฮ้ยมึงยืนบังกันนะเมียไอ้สองตัวมึงเนี่ยมึงทำไมไอ้เหี้ย
เบอร์ยี่สิบเอ็ด
ขอลาดเฮ้ยอย่าบังเฮ้ย
ออกมาเบอร์
ไม่เป็นไรน้องไม่เป็นไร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 จานดูเวลาด้วยเวลาหมดนานแล้วจาน
เบอร์สิบสองได้ดู เบอร์สิบสองได้ดูออกมานั่นเลยนะครับเบอร์ยี่สิบเอ็ดแต่ติด
แม่งครบสิบนาทีแล้ว
Lizm ครับ
เฮีย
ลูกทุ่มของลิเอ่อกำนันอิทธิพล
จานไม่บอกเลยยี่สิบเอ็ดไอ้สัตว์
ฮะ
เบอร์หก
แม่งบอกเลยยี่สิบเอ็ดไอ้เหี้ย
เท่าไหร่นะยี่สิบสาม
แม่งเกินแล้วไอ้เหี้ยจับอยู่
เกินเกินนานละ
เกินแล้ว
เบอร์สิบแปดของกำนันอิทธิพลยิง
มึงก็กดดันอาจารย์นี่บอก
อะไรอะไรประตูดีประตูดีเราเล่นดีอยู่เยอะ
หัวประตูไปอีกนะ
จานเวลาจานหมดแล้ว
จาน
เฮ้ยทรราช มึงบังตากล้องไอ้เหี้ย
ขอไล่ที่อะไรกูเชียร์ทีมกู
ไม่เป็นไรน้องไม่เป็นไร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 
กับการลูกเสือแดงของกำนันอิทธิพลผู้รักษาประตูออกมาครับ
โอ้ยบากระชากสวยไหม
สวยสุดยอด
อืม
ออกไปให้โมฮัมหมัดอาลีครับ โมฮัมหมัดอาลีมองครับให้เบอร์สิบแปดเบอร์สิบแปดของกำนันอิทธิพล
ไอเพชรนะเนี่ยเพชรอ่านบอลโคตรขาด
ใครนะไอ้เพชรอ่ะ
ติด Lizm ครับเบอร์ยี่สิบเอ็ดของ
นี่ทีเด็ด
Lizm
อุ้ย
ดี
เน่
เดี๋ยวเบาๆออกไปนู่นเลยครับ
ดันดี้แม่งแถมมึงเดียว
เบาๆออกมา
ดี
ไปเว้
ลิซึมออกไปอีกครับ
ย
ต่อไปต่อมาอยู่นะครับ
ฝังแม่งเลยลูกเลยสัตว์
ติดกำนันอิทธิพลแล้วครับ
ฝังแม่งเลย
เออ จานเลยอาจารย์
เป็นลูกฟรี
ไม่ไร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 
เป็นลูก
อีกสองนาทีเมื่อกี้บอกสี่นี่สอง
เกินมาไม่ไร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 
ออกครับ
จานเกินแล้วจานโรเล็กเปล่า
นายอิทธิพลทุ่มมา
อาจารย์จานต่อเลยอาจารย์จานเขาเฉยอาจารย์
เดี๋ยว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 เริ่มเป่าเบียร์มาขวดนึง
จานเดี๋ยวให้เบียร์กินขวดนึงแล้ว
จานนายกาตายเหรอ
ออกมาครับ เบอร์ยี่สิบเจ็ด
ฟาวผมไม่ฟาวด้วยเข้าหลังไอ้เหี้ย
ลิซึมมา
กดดันกดดันเฉย
กดดัน
Lizm จะได้ทุ่มครับ
เฮ้ยเล่นจะเด้อ มึงนี่มึงคุยไทเทเนียมมาวะ
Lizm จะได้ทุ่ม
คุยไทเทเนียมไอ้เหี้ยมาเย็ดเพื่อนด้วยสัตว์
ถูกไหมเบอร์สี่ Lizm
ไม่เป่าทีวะไอ้เหี้ยแม่งเกินมาเยอะเนี่ย เจ็บก็ไม่เจ็บไอ้สัตว์
หัวมาได้เลยครับ ออกไปเบอร์สิบแปดสิบแปดออกมาใหม่
กูยังไงก็ชนะ
ไม่เป่า
โมฮัมหมัดอาลีเบอร์ห้า
หมดไปนานมากไม่เป่า
ของกำนันอิทธิพล
ก๊อฟหาจานนะไม่ไรไม่ไร
ไม่ต้องไม่ต้องเดี๋ยวมีปัญหามีปัญหา
โยนลงไปครับทางด้านซ้ายติดเล่นของ
ทางทางนี้เขาไม่นี่
Lizm ครับ
ว่าเขาเล่น
บอลเบามาเบอร์สี่ สองต่อสองครับ
ยิงเลยน้อง
โหย
เฮ้ยโอ
เบอร์สี่ครับ
้ย
ไอ้เหี้ย
ไม่ได้แล้ว โอ้โห
นะครับก็ฟังเสียงนกหวีดนะครับ
น่าเกลียด
นอนเลยนอนเลย
เบอร์สิบสอง
นอนเลย
ของกำนันอิทธิพลออกมาเบอร์สิบแปดนะครับ
จาน จาน
เบอร์สิบแปด
จาน
โอ้โหนะครับรอดไปหมดเลยนะครับ
นอนเลยนอนเลย
จาน
จาน
เป็นลูกออกด้านหลัง Lizmจะได้ตั้งเตะขึ้นมาครับ ดูเพื่อนด้วยนะครับเพื่อน